สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ของครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหาผลหารนะคะ และเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารสั้นนะคะ หารสั้นนะ หารสั้นจะต่างจากหารยาวนิดนึงนะคะ หารยาวจะใช้บรรทัดเยอะมากนะคะ แต่หารสั้นเราจะใช้แค่สองบรรทัดก็จะเสร็จในหนึ่งข้อเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ แปดจุดหกจุดหนึ่ง หน้าที่ ยี่สิบเก้า เล่มสองนะคะ การหาผลหารโดยการหารสั้นเนี่ย ก็จะมีตัวตั้งตัวหาร เหมือนการหารยาวเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ นะคะ อ่า สี่ร้อยยี่สิบแปด ก็คือตัวตั้ง หารด้วยสองคือตัวหารนะคะ ตัวตั้งจะอยู่ด้านใน ตัวหารจะอยู่ด้านนอก สัญลักษณ์การหารยาวจะเป็นโค้งข้างหน้านิดนึง แล้วก็ขีดข้างบนใช่ไหมคะ ตรงๆ แต่การหารสั้นจะขีดข้างล่างนะคะ เป็นการขีดข้างล่าง ไปดูเลยนะคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่สองเหมือนเดิม ตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ เริ่มเลยนะสองคูณกับอะไร ตรงนี้ด้านล่างนะคะ เป็นด้านล่างแล้ว สองคูณกับอะไรเราได้สี่ สองคูณสองได้สี่ ถัดมาตัวถัดไป สองคูณกับอะไรเราได้สอง สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณกับอะไรเราได้แปด สองคูณสี่เป็นแปด ตอบสองร้อย สิบสี่ เสร็จหนึ่งข้อ เท่านี้เลยค่ะ ง่ายมาก นะคะ อ่ะไปดูข้อสองนะคะ ข้อสองเป็นตัวตั้งมีสี่หลักก็คือ เก้าพันหกร้อยหกสิบเก้า หารด้วยสามนะคะ ต้องท่องสูตรคูณแม่สามนะ ไล่ไปทีละตัว สามคูณกับอะไรตรงนี้ แล้วได้เก้า สามคูณสามได้เก้า สามคูณกับอะไรตรงนี้แล้วได้หก สามคูณสองได้หก สามคูณสองได้หก สามคูณสามได้เก้า ตอบ สามพันสองร้อย ยี่สิบสาม ค่ะ เสร็จ นะคะ ข้อสาม เป็นตัวตั้งสามหลัก แต่เป็นแม่สี่ ท่องสูตรคูณแม่สี่ สี่อะไรได้แปด สี่สองแปด สี่สองแปด สี่หนึ่งสี่ ตอบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เสร็จ นะคะ ข้อ สี่ เป็นตัวตั้งสี่หลัก ห้าพันห้าสิบห้า หารด้วยห้านะคะ ท่องสูตรคูณแม่ห้า ห้าอะไรได้ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าอะไรได้ศูนย์ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าอะไรได้ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า นะคะ ไล่ไปทีละตัวนะ ตอบ หนึ่งพันสิบเอ็ด ถัดมาข้อห้า หกร้อยเก้าสิบสาม หารด้วยสาม สามสองหก สามสามเก้า สามหนึ่งสาม ตอบ สองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ สองร้อย สามสิบเอ็ด ถัดมาข้อหก แปดพันแปดร้อยแปด หารด้วยแปด แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด นักเรียนใส่ให้ตรงนะ ใส่หลักให้ตรงกัน หารตัวไหนใส่ตรงนั้น แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ แปดหนึ่ง แปดคูณหนึ่งได้แปด ตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ด มาข้อเจ็ด ท่องสูตรคูณแม่หก หกหนึ่งหก หกหนึ่งหก หกศูนย์ได้ศูนย์ ตอบ หนึ่งร้อยสิบ ต่อไปข้อแปด ต้องท่องสูตรคูณแม่สอง สองสี่แปด สองสองสี่ สองสามหก สองหนึ่งสอง ตอบ สี่พัน สองร้อยสามสิบเอ็ด ไม่ยากนะคะ หน้าที่สามสิบ นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนก็เอาสองตั้งไว้ข้างนอกแบบนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ใส่ช่องละตัวนะคะ อ่ะ แล้วก็จากการหาผลหารโดยการหารสั้นให้ครูนะคะ หาเองนะคะ หน้านี้ครูช่วยมาหนึ่งหน้าแล้ว ถัดมามาดูที่หน้า สามสิบเอ็ด จะเป็นการหารสั้นที่มีการเหลือเศษนั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าเขาคิดยังไงเวลาเหลือเศษ อ่ะ มาดูกัน ข้อหนึ่ง หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วยสาม ก็ท่องสูตรคูณแม่สามเหมือนเดิมนะคะ ดูตรงนี้เป็นหลัก ตรงนี้เป็นเลขอะไรก็ท่องสูตรคูณแม่นั้น นะคะ สามคูณกับอะไรเราได้หก ใครทำจำไม่ได้ก็เปิดสูตรคูณดูนะคะ สามคูณสองได้หก สามคูณสามได้เก้า เอ๊ะ แต่มาตรงนี้เป็นเลขเจ็ด สามคูณอะไรแล้วได้เจ็ด มันไม่มี ถูกต้องไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็เอาใกล้เคียงแต่ห้ามเกินเจ็ด สามคูณสอง ได้หก แต่ยังไม่ถึงเจ็ดขาดอีกหนึ่ง ให้ไปทดไว้ตรงนี้ หนึ่งเจอกับหกกลายเป็นสิบหก สามคูณกับอะไรแล้วได้สิบหก มีไหมคะ ไม่มี ใกล้เคียงที่สุดก็คือสามคูณห้าได้สิบห้า ถ้าสามหกสิบแปด สิบแปดมันจะเกินสิบหกไม่เอานะคะ สามคูณห้า ได้สิบห้า สิบหก นะ สิบห้าห่างสิบหกอยู่หนึ่ง ก็เหลือเศษหนึ่ง เพราะฉะนั้น คำตอบที่ได้ก็คือ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เศษหนึ่ง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เศษหนึ่ง เขียนให้พอนะนักเรียนเขียนตัวเล็กๆนิดนึง แบบนี้เลย อ่ะ ต่อไปข้อสอง หก คูณกับอะไรแล้วได้เจ็ด ไม่มี แต่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ หก คูณหนึ่ง เป็นหก ยังไม่ถึงเจ็ด หก ห่างจากเจ็ด ก็คือเอาเจ็ดลบหกก็เหลือหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ไปทดไว้ หก อะไรได้สิบแปด หก คูณสามได้สิบแปด หก อะไรได้เก้า มีไหม หก อะไรได้เก้า ไม่มี หก คูณหนึ่ง เป็นหก เจ็ด แปด เก้า เศษสาม ทดสามไว้ข้างหน้าเลขสอง สามมาเจอกับสองกลายเป็นสามสิบสอง หก อะไรได้สามสิบสอง หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก เอาห้าหรือเอาหก ถ้าเอาหก สามสิบหก เกินเราไม่เอานะคะ เอาหก ห้า หกคูณกับห้าน่ะ หก ห้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เหลือเศษสอง ตอบหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เศษสอง นะคะ ยากไหมเอ่ย อ่ะ อีกข้อหนึ่งที่เหลือนักเรียนทำเองแล้วนะคะ อีกข้อหนึ่งนะ ข้อสาม เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หารด้วยห้า ท่องสูตรคุณแม่ห้านะคะ ห้าอะไรได้เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือเศษสี่ ทดไปข้างหน้าเลขหนึ่ง กลายเป็นสี่สิบเอ็ด ห้าอะไรได้สี่สิบเอ็ด เปิดสูตรคูณเลย ใครใครท่องสูตรคูณไม่ได้นะคะ แต่ครูท่องได้แล้ว ห้า แปด สี่สิบ นะคะ ห้า แปด สี่สิบ ใกล้เคียงที่สุด สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม นับถึง สี่สิบเอ็ด ข้างบน เหลือเศษหนึ่งไปทดไปข้างหน้า ห้า สาม สิบห้า สิบห้า ไว้ในใจนะ ต่อไปถึง สิบหก เนาะ สิบห้า และ สิบหก เศษหนึ่ง ห้า สาม สิบห้า ก็ใส่สาม ห้าคูณสามได้สิบห้า สิบห้าในใจ นับต่อไปถึง สิบเก้า สิบห้า แล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เหลือเศษสี่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เศษ สี่ นะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ อ่ะ นักเรียนลองดูวนซ้ำๆก็ได้นะคะ หน้าที่ สามสิบเอ็ด สามข้อที่เหลือ แล้วก็หน้าที่ สามสิบสอง ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ถัดมาเรามาดูเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะ โจทย์ปัญหาการหาร ออยู่ที่หน้า สามสิบหก หน้าเดียว นะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบหก นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีหาคำตอบการหารนะคะ ขั้นแรกเลยนักเรียนต้องอ่านโจทย์ วิเคราะห์โจทย์นะคะ ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรนะคะ อ่ะ ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท แซนด์วิชราคาชิ้นละ แปด บาท ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นนะคะ โจทย์ถามก็คือ นี่อยู่ตรงท้ายสุดของประโยคที่เราอ่านโจทย์มา คือสิ่งที่โจทย์ถาม ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นนะคะ ที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์บอก บอกมาว่าต้นกล้าเนี่ยขายแซนด์วิชได้เงินทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด บาท แต่แซนด์วิชเนี่ยราคาชิ้นละ แปด บาทนะคะ ชิ้นที่หนึ่งก็แปดบาท ชิ้นที่สองก็แปดบาท ชิ้นที่สามก็แปดบาทนะคะ เป็นการวนซ้ำๆแบบนี้นักเรียนเอามาหารนะคะ ก็คือ สามร้อยยี่สิบแปด หารด้วย แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำนักเรียนก็เขียนเลย ต้นกล้า ขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท แซนด์วิชราคา ชิ้นละ แปด บาท อ่ะ บรรทัดที่สามก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ต้นกล้า ขายแซนด์วิชได้ สามร้อยยี่สิบแปด หารด้วยแปด เท่ากับกี่ชิ้น อืม ทีนี้วิธีคิดนักเรียนไปทดด้านนอกนะคะ จะใช้วิธีการทดโดยการหารสั้นหรือหารยาวก็ได้นะคะ อ่ะแต่เมื่อกี้เราเรียนหารสั้นมาครูจะใช้วิธีการทดแบบหารสั้นนะคะ หารด้วยแปด แปดอะไรได้สามมีไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็คือแปดศูนย์ด้วยศูนย์นั่นแหละ ศูนย์ไว้ในใจนะ ต่อไปถึงสามศูนย์และหนึ่ง สอง สาม ก็คือเศษสาม เอาสามไปทดหน้าสองนะคะ แปดอะไรได้สามสิบสอง แปด สี่ สาม สอง แปด หนึ่ง แปด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ของเราก็คือ สี่สิบเอ็ด ชิ้น เป็นอันเสร็จนะคะ ถัดมาข้อสอง ครูจัดนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบแปด คนเป็นแถว เก้า แถวแถวละเท่าๆกัน นักเรียนเจอคำนี้วงไว้เลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอมันเท่าๆกันเนี่ย มันคือการหารนะคะ มันคือการหารแถวละเท่าๆกัน ห้องละเท่าๆกัน จานละเท่าๆกัน คือการหารนะคะ ครูจัดนักเรียนได้แถวละกี่คน สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายประโยค ก็คือครูจัดนักเรียนได้แถวละกี่คน ที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์ถามหมดเลยนะคะอ่ะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่าห้าร้อยห้าสิบแปด หาร ด้วยเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำครู จัดนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบแปดคน หนึ่งห้านะ ห้าร้อยห้าสิบแปดคน เป็น แถว แถวละเท่าๆกัน อันนี้คือ keyword สำคัญเลยนะแถวละเท่าๆกัน ก็คือเก้าแถว อ่าบรรทัดที่สามสิ่งที่โจทย์ถามแล้วครู จัดนักเรียน ได้ แถว ละ ห้าร้อยห้าสิบแปดคนหารด้วยเก้า เท่ากับ กี่คน อ่ะไปทด ห้าร้อยห้าสิบแปดหารด้วยเก้า เก้าอะไรได้ห้าไม่มีนะคะ เก้าศูนย์ได้ศูนย์มันก็จะเป็น ห้าสิบห้าเหมือนเดิมแล้วก็ควบไปสองตัวเลยเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหก ห้าสิบสี่ไว้ในใจนับต่อไปถึงห้าสิบห้า ห้าสิบสี่แล้วห้าสิบห้าเหลือเศษหนึ่ง กลายเป็นเลขสิบแปด เก้าอะไรได้สิบแปด เก้าสองสิบแปด เสร็จแล้วเป็นคำตอบก็คือ หกสิบสองคน ตอบเป็นตัวเลขไทยเป็นอันเสร็จนะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ